ทั้งหมด ตรง
สาร สาร สารนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่สร้างคุณูปการการศึกษาของชาติตลอดมา ครูเป็นปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าของชาติ ที่พัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้มีศักยภาพ ครูจึงเป็นผู้มีพระคุณแก่ศิษย์ทุกคน ดิฉันได้มอบคำขวัญในวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย ด้วยระลึกถึงพระคุณครู อาจารย์ ที่เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่เคารพรักในครอบครัว ที่ให้ความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดี เป็นผู้จุดประกายความคิด ความฝันให้แก่ศิษย์ รวมทั้งถ่ายทอดวิชาความรู้และสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ให้คำชี้แนะ เป็นผู้นำความคิดให้ศิษย์ได้กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสม ทำให้ศิษย์ได้เรียนรู้ และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ทั้งการประกอบสัมมาชีพ การเลี้ยงดูครอบครัว และการอยู่ร่วม <coughs> กันกับคนในสังคม ครูเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ศิษย์ได้ต่อยอดความคิดและทำในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้ศิษย์ได้มีโอกาสในการเลือกแบบแผนชีวิตที่มีความมั่นคงและมีความสุข ครูจึงต้องเพียบพร้อมไปด้วยทักษะความรู้ความสามารถและพัฒนาฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ ซึ่งจะบ่มเพาะให้ศิษย์เป็นคนดีและคนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และเป็นทรัพยาบุคคล และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจของชาติ รวมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการสร้างคุณประโยชน์